สวัสดีครับผมดร.รพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรม และผมก็อยู่กับพี่ยงครับสวัสดีครับพี่ยง
ครับผมสวัสดีครับคุณวีครับ
วันนี้เราจะพาผู้ชมเราไป ดูที่ไหนดีครับองค์กรตัวอย่างองค์กรคุณธรรม
วันนี้อยากจะพาพวกเราไปชม กลุ่มเหล็กสหวิทยาซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรธุรกิจส่งเสริมคุณธรรมต้นแบบ
ครับ
ซึ่งศูนย์คุณธรรมได้ชักชวนเข้ามาร่วมในกระบวนการพัฒนาเป็นองค์กรคุณธรรม แล้วก็ถือว่าเป็นบริษัท ขนาดใหญ่ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาอยู่ในอำเภอบางสะพาน
ที่ประจวบนี่เอง
ใช่ครับใช่ครับและเราอยากจะให้ องค์กรของประเทศไทยที่มีลักษณะแบบนี้อยากได้ดูได้ชมได้เห็นแบบอย่างที่ภาคเอกชนได้เข้าไปมีบทบาทในการขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมที่อยู่รอบๆโรงงานครับ
น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนโครงการ และเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าของ SSI หรือสหวิริยาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างไปติดตามชมเลยครับ และวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากพี่พดุงศักดิ์ครับ จากบริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีนะฮะหรือ SSI
ครับผม
บริษัทตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับก็บริษัทเราจริงๆต้อง background ให้อาจารย์ฟังนิดนะครับว่า เราเป็นผู้ผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อนชนิดม้วน ถ้าจะนับกันจริงๆเนี่ยเราถือเป็นรายใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
นะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์เหล็กของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ อยู่ในคุณภาพที่ดีนะครับ เราอาจจะเห็น เหล็กทั่วๆไปแต่ของเราเนี่ยมันซ่อนอยู่อย่างเช่นเป็นแชสซีรถหรือแม้แต่เป็นถังก๊าซนะครับซึ่งต้องการเหล็กที่มีคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะมาเป็นอันดับแรกๆดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำอย่างยิ่งยวดเลยก็คือเรื่องนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
ของเรานะครับ
เอาเป็นว่ารอบตัวเราเนี่ย
ครับ
ต้องใช้เหล็กจากที่นี่แน่นอน
ครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็ต้อง ใช้เหล็กของเราอยู่บ้าง
ไม่ใช่เฉพาะเราเป็นแค่ผู้ประกอบการทำสินค้าหรือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับเหล็ก
ครับ
แต่ยังมีหลายๆโครงการที่ได้ทำเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อพนักงานตัวเราเองด้วย
ครับ
พอจะแชร์ได้ไหมครับว่ามีโครงการอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆถ้าก่อนจะลงไปในรายละเอียดเนี่ยผมอยากให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าจริงๆการที่เราจะดู บริษัทไหนเนี่ยให้ดูที่ตัววิสัยทัศน์
ครับ
นะครับวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยก็คือการ เป็นบริษัทเหล็กนวัตกรรมนะครับที่มีความเชื่อมั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสองคำเนี่ยจะเป็นคำสำคัญที่เรายึดมั่นมาตลอดและเราก็มี พันธกิจที่สำคัญนะครับก็คือการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม และก็บริการของเหล็กนะครับที่ มี คุณค่าเพิ่มพิเศษกับลูกค้าและก็ผู้บริโภคด้วยที่สำคัญก็คือเรื่องของการสร้าง
ครับ
ความเชื่อมั่นสร้างคุณค่าร่วมให้กับกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราแตะคำว่ากลุ่มผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยมัน หลายคนมันหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะไล่ตั้งแต่ ผู้ถือหุ้นนะครับลูกค้าคู่ค้าพันธมิตรธุรกิจ องค์กรกำกับดูแลพนักงานซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของชุมชน
ครับ
เลยไปถึงในระดับสังคมว่า สิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยได้ทำอะไรได้ให้เกิดประโยชน์กับกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียที่ได้พูดถึงนี้ด้วย
การที่เราคำนึงถึง stakeholder ทั้งหมดหรือว่ากลุ่มที่มีผู้ส่วนได้ส่วนเสีย กับทุกกระบวนการ
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญเพราะยุคนี้เนี่ยเราจะไปละเลยเอามองแค่ตัวเราเองได้ผลประโยชน์คงไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่อยากจะมาพูดคุยให้ลึกลงไปอีกว่า ให้ทุกคนเนี่ยวินวินกันหมดที่เกี่ยวกับเราเนี่ยมันจะต้องมีโครงการดีๆแน่นอน
แต่ละอันเนี่ยเรามี4เรื่องที่สำคัญขององค์กรที่เป็นตัวกำกับเราเลยนะครับก็คือเรื่องของงานเรื่องของงบเรื่องระบบเรื่องของคนซึ่งอันนี้มันได้ถูกกำหนดให้เป็นแผนงานของแต่ละส่วนงานที่จะไปดำเนินการกับกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียที่ทุกคนดูแลอยู่หลายๆบริษัทเนี่ยก็คงดำเนินการเช่นนี้แต่สิ่งที่เรามองลึก
ครับ
ลงไปมากกว่านั้นเนี่ยคือเรา อยากให้เกิดจากกระบวนการภายในเพราะฉะนั้น
ครับ
กระบวนการในการทำ CSR ของเราเนี่ยมันพัฒนามาจากข้างในนะครับและก่อนที่จะออกไปสู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุดก็คือเนื้อนาบุญของตัวเอง
อืม
นะครับทำตัวเองให้ดีก่อนว่าเป็นยังไง คำว่าทำตัวเองให้ดีนั่นหมายความว่า พนักงานของเราต้องได้รับการดูแลที่ดีนะครับมีกิจกรรมโครงการต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นใน องค์กรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของกิจกรรมพนักงานการสร้างเสริมวินัยคุณธรรมให้กับพนักงานนะครับแล้วก็ให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ส่วนที่2เองเนี่ยก็คือ กระบวนการบริหารจัดการธุรกิจของเราทั้งหมดนะที่อยู่ในโปรเซสนะครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมฟ้าอากาศเนี่ยในแง่ของเทคโนโลยีในแง่ของการจัดการผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า
ครับ
ในระดับนี้แล้วเนี่ยประเทศชาติมันไปไกลแล้วเรื่องเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำอยู่ ได้ต้องบอกว่าได้ดีกว่าข้อกฎหมายกำหนดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าสังคมและชุมชนไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะทำอะไรตอบแทนให้กับชุมชนและสังคมได้บ้าง
ครับ นี้จะเป็นช่วงนี้เนี่ยมีโครงการอะไรที่น่าสนใจจริงๆครับที่เอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับก็มีอยู่หนึ่งโครงการจริงๆแล้วเราทำแล้วเรายังไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นโครงการซึ่งน่ารักมาก
ครับ
ก็เป็น มีต้นกำเนิดมาจากผู้บริหารของเราอยากทำโครงการจิตอาสา ฟังว่าจิตอาสาเนี่ยดูจะเป็นโครงการปกติใช่ไหมครับแต่ที่เราเนี่ยทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะว่าเราได้สร้าง ข้อตกลงร่วมกันในการทำจิตอาสา ที่โรงงานบางสะพานเราเนี่ย พนักงานของเรา 70% เป็นคนพื้นที่
ครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราต้องการพัฒนาในพื้นที่ 70% นั้นควรจะมีส่วนร่วมเราก็สร้างเงื่อนไขว่า หากเราต้องทำกิจกรรมจิตอาสา ต้องเป็นโครงการที่เสนอมาโดยพนักงาน ร่วมกับชุมชนและเขียนโครงการส่งมาที่เรา
อืม
เรามีคณะกรรมการจิตอาสาในการพิจารณาแล้วก็ปักหมุดในแผนที่เลยนะครับว่าเอ๊ะเราทำโครงการอะไรบ้างสาธารณสุขสังคมโรงเรียนศาสนาอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ
เรา <coughs> ตั้งใจทำโครงการ250ความดี SSI จิต SSI อาสานะครับตั้งแต่ปี ที่เราครบ25ปีมาตอนนี้เราดำเนินการได้ประมาณ230กว่าโครงการ ซึ่งแต่ละโครงการเนี่ยถามว่างบประมาณเยอะไหมครับน้อยมากน้อยบางโครงการไม่มีด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เราต้องการคือการมีส่วนร่วมของพนักงานชุมชน
โอ้
นะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าเราเนี่ยมอบทุนให้บางส่วนมอบของเหลือใช้ที่อยู่ในโรงงานเราบางส่วนนะครับในขณะที่ชุมชน มอบแรงงานเอาข้าวปลามาช่วยเหลือเรา
แรงใจแรงใจ
ทุกครั้ง แต่ละปีเนี่ยชั่วโมงงานที่เราทำร่วมกัน เป็นการสละเวลาของทั้งชุมชนและเราเนี่ยปีละ 25,000 ชั่วโมงโดยเฉลี่ยนะครับ
20,000 แมนเอา20,000 กว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถ้าเกิดเป็นเอามาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจมูลค่ามหาศาลนะ
มูลค่ามหาศาลที่สำคัญก็คือว่าพนักงานพวกนี้สามารถบันทึกกิจกรรม และเอาไปอยู่ใน Objective Sheet ของตัวเองได้บริษัทก็จะมีคะแนนให้ส่วนนี้ในการประเมินผลงานตอนนี้เราทำได้200กว่า230กว่าโครงการแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่แบบมันน่ารักมากครับผม
Amazing มาก ต่อไปอยากให้องค์กรอื่นนะครับเอาไปดูเป็นตัวอย่าง เราอยากจะยกระดับจิตใจพนักงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยโปรแกรมแบบนี้ควรจะอยู่ในการประเมินผลและการวัดผลประจำปีบ้างนะครับก็จะได้ไม่ได้มีมิติแค่การทำงานอย่างเดียวแต่ทำความดีเพื่อชุมชน แล้วก็ชุมชนก็จะตอบกลับมาในรูปแบบอื่นๆที่สนับสนุนองค์กรเราด้วย
สิ่งที่ทาง สหวิทยาทำเนี่ยเราทำใน หลายๆมิตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับเราพูดถึง3ห่วง
ครับ ครับ
นะครับสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเพราะว่าถ้า3เรื่องนี้มันไปเนี่ย ความยั่งยืนมันเกิดตามมาจริงๆเราดำเนินธุรกิจในพื้นที่ที่อำเภอบางสะพานซึ่งเป็นแบบเพื่อนบ้านที่ดีของเรามา
ครับ
กว่า น่าจะ27ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนิน การใช้ชีวิตร่วมกับชุมชนมาเนี่ย มันก็คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแบ่งปันแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปทฤษฎีต่างๆมันก็เข้ามาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์หรือความต้องการของชุมชนได้อย่างแท้จริงหรือไม่นะครับมันมีเรื่องของปัญหาหนี้สิน
ครับ
นะครับหนี้สินซึ่งก็คนไทยทราบดีอยู่หมวกกันน็อก ไปถึงบ้าน
ฮะ
ไปเอาดอกไปเอาต้นมีบ้างไม่มีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรื่องปัญหาปากท้องในระดับ ชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนั่นคือที่มาของโครงการพัฒนาสถาบันทางการเงินในระดับชุมชนซึ่งต่อมาเราก็พัฒนามาเรียกว่าเป็นธนาคารชุมชนนะครับก็คือ
ครับ
เราก็พยายามจะสร้างอย่าเรียกว่าสร้างเงื่อนไขเลยสร้างข้อตกลงร่วมกันระหว่างชุมชนกับเราในการที่จะทำธนาคารชุมชนขึ้นมาเพื่อให้กลายเป็นแหล่ง เงิน แหล่งทุนที่สำคัญสำหรับชุมชนในการพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า ภายใต้ เงื่อนไขของการมีส่วนร่วมหมายความว่าทุกคนต้องใส่เงินใส่แรงเราก็ต้องใส่แรงใส่
อย่างเงี้ย
ความเป็นพี่เลี้ยงเข้าไป
ครับ
หน่วยงานผู้นำชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับปัจจุบันเนี่ยเราทำตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบันนี้
โอ้โห
เรามีธนาคารชุมชนทั้งหมด
10 กว่าปีนะ
19 แห่งนะครับแล้วก็มี กองทุนเนี่ยมากกว่า 33 ล้านบาท
ธนาคารชุมชนบทบาทต่างกับธนาคารปกติยังไง
ก็คือการเข้าถึง ได้โดยง่ายการรับฝากเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าดอกผลที่ได้เกิดจากตรงนั้นเนี่ยเงื่อนไขมันก็คือว่า
ครับ
ต้องเอาไปเพื่อการพัฒนาเป็นส่วนใหญ่ถ้าต้องการเงินกู้ตอนนี้เอาอะไรไปเป็นสิ่งค้ำประกัน
ถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นแบงค์ทั่วไปนะครับถ้าเราจะไปกู้เงิน
ให้ดร. ทาย ครับ
เราก็ต้องมีสินทรัพย์บางอย่างไปค้ำกับแบงค์เช่นที่ดิน
ครับแต่ ครับ
อะไรก็แล้วแต่รถเลิศก็ว่ากันไป
ครับแต่ที่นี่ใช้ความดีเป็นตัวค้ำประกันเพราะก็จะมีสมุดบันทึกความดี
กัน ครับ
ในการที่ไปบอกว่าอ๋อเอ้ยข้าพเจ้าได้ทำความดี1 2 3 4 5ซึ่งเป็นที่การรับรู้ร่วมกันระหว่างผู้นำชุมชนคนที่ดำเนินการกิจกรรมนี้
ผมต้องมีสมุดบันทึกความดีและบันทึกความดีมาก่อน
ใช่ครับ
ถึงจะไปขอค้ำกู้เงินได้
ใช่เป็นส่วนหนึ่งในการค้ำกู้คือการไปขอกู้เงินเนี่ยมันทำได้หลายมิติแต่การทำความดีก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถเอาไปค้ำได้เพราะฉะนั้นธนาคารชุมชนเรามันจะมีหลายมิติแต่ละปีเรามีการกิจกรรมแล้วก็ประกาศให้เพื่อนเพื่อนรู้ว่าอ๋อธนาคารของข้าพเจ้าดีอย่างไรประสบความสำเร็จอย่างไรเพื่อจะได้เป็นต้นแบบให้คนอื่นดำเนินการต่อ
ครับ นั่นหมายความว่าเป้าหมายของธนาคารชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงิน
ครับ ใช่ครับและเป็นโอกาสในการพัฒนาของตัวเองด้วย
ให้กับ ชุมชนนั่นเองนะฮะผลลัพธ์ที่เราเห็นจริงๆที่เป็นเชิงรูปธรรมมันมีอะไรบ้างครับ
ครับ เอาภาพที่เห็นภายนอกเมื่อก่อนเวลาเราเดินเข้าชุมชนเนี่ย เราก็จะเห็นชุมชนที่หน้าตาเฉยๆนิ่งๆแต่ตอนนี้ที่เดินเข้าไปใหม่มันคือเรื่องของความสมัครสมานสามัคคี
ครับ
มันเกิดรอยยิ้มขึ้นมันเกิดการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนา
พอเรื่องเงินในระดับชุมชนเนี่ยเริ่มมีความคล่องตัว
ครับ
แก้ไขได้มากขึ้นความสามัคคีก็บังเกิด
ตามมาครับผม
การจะทำอะไรก็ง่ายมากยิ่งขึ้นในบทบาทของการเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ย
ครับผม
มีผลเป็นอย่างมากในการผลักดันโครงการขนาดเล็กอยากให้คนอื่นที่ดูที่ได้ฟังเราสองคนคุยกันเนี่ยพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าควรจะต้องเริ่มยังไงดี
ครับจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในการพัฒนาเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาเฉพาะด้านเศรษฐกิจอย่างที่เรียนดร.ไปตั้งแต่ต้นนะครับเราทำเรื่องสังคมและก็สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วย
ครับ มันต้องไป3อย่างเลยเนาะ
มันต้องไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายด้านสังคมเนี่ย เราทำเรื่องการพัฒนาเยาวชน และการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญหลักๆเพราะเราคิดว่า
ครับ
น้องๆที่นั่นเติบโตต้องมีคุณภาพ
ครับ
นะครับน้องๆที่นั่นเวลาเติบโตมา ต้องเก่งทัดเทียมกับเด็กๆในเมืองใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่กิจกรรมเข้าไปเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกันก่อนว่าตรงตามความต้องการไหมยกตัวอย่างผม
ครับ
ที่บริษัทเราเนี่ยเรา ได้ไปนำแนวคิดมาจากอเมริกาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งกองทุนสหวิทยาพัฒนาคุณภาพการศึกษาบางสะพานเพราะฉะนั้น
ครับ
อย่าได้หวังว่าโรงเรียนที่มีเขาเรียกอะไรอะ โรงเรียนที่อยู่อันดับต้นๆจะได้ทุนนี้นะเพราะว่า
อ้าว
ความแปลกของมันก็คือคุณต้องแข่งขันกับตัวเองเราเปิดโอกาสให้โรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ยไปพัฒนาแผน เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองได้ภายใน3ปีแต่ให้บอก จุดอ่อนของตัวเองมา
ครับ
และอยากพัฒนาในตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณส่งมาปีหนึ่งเนี่ย เราให้ประมาณ 2-3 โรงเรียนที่จะได้จาก20
ครับ
กว่าโรงเรียนเพราะฉะนั้นพอได้ปุ๊บเขาก็จะได้เงินหรือทุนในการพัฒนา3ปี ความประหลาดใจก็คือว่า ปีแรกที่เราทำเนี่ยมีโรงเรียนหนึ่งอยู่ในอันดับ 134 จาก 136 ของเขตการศึกษาและพอจบ ระยะเวลาการดำเนินโครงการโรงเรียนนี้ มาอยู่อันดับที่ 16 ซึ่งน่าตกใจมาก
โอ้โห จำไกลมากเลยนะ
ใช่ทุกคนตบมือให้หมดแต่ปรากฏว่าเรารู้สึกว่านี่เราได้ทำเพื่อพี่น้องชาวบางสะพานจริงๆอันนี้ตัวอย่างทางด้านสังคมนะครับด้านสิ่งแวดล้อมอย่างที่เรียนดร.คือว่ากระบวนการภายในเราจัดการเสร็จสรรพดินน้ำลมฟ้าอากาศเราทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราส่งเสริม
ครับ ครับ
ข้างนอกนะครับอะไรมาเราเนี่ย แนวคิดใหม่ๆของโลกอย่างปัจจุบันเนี่ยเรื่อง circular economy มาเพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเราเอามาใช้เราอยากให้เกิด
ใช่
ขยะในชุมชนเราในบ้านเราในประเทศเราในโลกเราน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือส่งเสริมเรื่องของการจัดการขยะในชุมชน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพว่าเราพยายามทำให้ครบแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดที่อาจารย์ถามแต่แรกก็คือว่าเราเกิดจากการมีส่วนร่วม
อืม
ของทุกๆคนที่เข้ามาใน ดำเนินกิจกรรมกับเราแล้วก็มีการดำเนินโครงการร่วมกันให้เขาวาดภาพอนาคตของเขาให้เขามองย้อนไปว่า5ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นอย่างไรปัจจุบันตัวเขาเป็นอย่างไรและถ้าอีก5ปีข้างหน้าต้องการไปพัฒนาเป็นแบบนั้นเราควรจะทำอะไรได้บ้างและก็จึงเกิดเป็นแผนร่วมกัน
อืม อยู่ดีๆเวลาเราไปช่วยอะไรใครเนี่ย ไม่ใช่คิดว่าอยากจะช่วยอย่างเดียว
ครับ
เราต้องดูว่าเขาต้องการในสิ่งที่เราจะช่วยไหม และสิ่งที่เขาอยากได้ตรงกับที่เขาต้องการวันนี้จากปัญหาของเขาวันนี้หรือเปล่าแต่ที่นี่ไม่ใช่แค่นี้นะฮะยังถามอีกว่าในอนาคตอีก5ปีหรือในอนาคตไกลๆข้างหน้าเนี่ยอยากให้เป็นยังไง เพราะที่นี่สหวิริยาพร้อมที่จะผลักดันแล้วก็สนับสนุนไปด้วยกันในระบบของ3มิตินั่นเอง
ใช่ครับ
เงินก็ต้องไปสังคมก็ต้องได้สิ่งแวดล้อมก็ต้องดี
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเชื่อแล้วครับว่าองค์กรแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าตัวเองมีนวัตกรรมอย่างเดียวยังเอานวัตกรรมแล้วก็แนวคิด มาผลักดันสังคม ให้มันเกิดเป็นองค์กรคุณธรรมไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเอง ทั้งหมดเป็นกลุ่มก้อนที่เกี่ยวข้องกับเราด้วย น่าสนใจจริงๆแล้วผมเชื่อว่าโครงการดีๆไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะฮะสมมติว่ามีคนเขาดูเราแล้วเขาสนใจ อยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปหาที่ไหนได้บ้างครับ
ครับยินดีเลยนะครับเพราะว่า เราเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราเวลาเราทำเนี่ยเรา
ครับ
ค่อนข้างจะบันทึกข้อมูลไว้พอสมควรนะครับหรืออยากจะไป เยี่ยมเยียนเราบ้านเราที่โรงงานบางสะพานเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่บริษัทได้เลยนะครับหรือแม้แต่ที่เว็บไซต์ของบริษัทเราก็ได้นะครับ
ครับ ดูแล้วดูให้ลึกนะครับไปถามให้ละเอียดพี่ประดุงศักดิ์แล้วก็ทีมงานเนี่ยยินดีเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ
ครับ
โอ้โหผมเห็นเลยครับว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเวลาจะขับเคลื่อนอะไรเนี่ยพอเต็มใจทำมันแผ่ไปได้เยอะไปเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ได้มีการพูดถึงชุมชนรอบ
คือองค์กรคุณธรรมต้นแบบเนี่ย
ๆครับ
ต้องมีหลักเกณฑ์หนึ่งซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติก็คือว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ดีแค่ตัวเองอย่างเดียวต้องไปชวนให้คนอื่นทำความดีด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาคิดในมิติด้านความดีนี่ก็คือต้องไปทำให้หมู่บ้านชุมชนองค์กรที่อยู่รอบๆเขาเนี่ย
อืม
ส่งเสริมความดีด้วยเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เราอยากจะให้ภาคธุรกิจเอกชนเนี่ยไปขยายผลความดีด้วยขีดความสามารถของตัวเอง
ครับ ผมชอบประโยคที่พี่ยงพูดมากเลยอยากให้ชักชวนคนอื่นทำความดีบนขีดความสามารถของตนเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับและผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครได้ดูตอนนี้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นภาคธุรกิจ แล้วนึกอยากจะลุกขึ้นมาทำความดีบนขีดจำกัดความสามารถของตัวเองติดต่อมาที่ศูนย์ได้นะครับจะไปขอดูงานที่ SSI หรืออยากจะรู้เพิ่มเติมว่าถ้าเราจะเริ่มต้นการตรวจประเมินว่าความสามารถของเราเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ฮะ
จะช่วยเหลือชุมชนได้ระดับไหน มาที่ศูนย์ได้ครับศูนย์คุณธรรมมีคำตอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับผมกับพี่ยงต้องขอลาไปก่อนติดตามตอนต่อไปเราจะพาไปที่ไหนไปคุยกับองค์กรไหนจะเอาอะไรมาเล่าสู่กันฟังติดตามรายการไขรหัสองค์กรคุณธรรมกันได้ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ได้เลยครับ